แต่ว่านะคะวันนี้ on brand มาถึงสามท่านเลยทีเดียวเรียนเชิญค่ะ ด้านนี้เลยนะคะพี่อนันดา มาแล้วพอชอของเราทำอย่างสดๆนะคะ พี่เก้านะคะ ขออนุญาตนะคะพี่นันดาพี่แมนด้านะคะพี่เก้าทางด้านนี้เลยค่ะเนี่ยเราก็หล่อซะด้วยเราก็นั่งโพสตกกลางเลยนะคะหล่อๆแบบนี้นะคะและเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารแจ็ครัสเซลนะคะแล้วก็คุณฟลุ๊คพงศพัฒน์ค่ะ เชิญเลยค่ะ มาแล้ว เรียนเชิญนะคะแจ็ครัสเซลนะคะ และนะคะแบรนด์ต่อไปค่ะท่านผู้บริหารแบเบอรี่และคุณยาดานาวินยา เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ คุณยาดามาแล้ว สาวสวยของเรานะคะ เอาละค่ะ และสำหรับนะคะในช่วงนี้ เราอยากฟัง ท่านผู้บริหารจากแม็กยีนสักนิดหนึ่งนะคะว่าในปีนี้เรามีนวัตกรรมอะไรนะคะที่อยากจะมาเปิดตัวหรือคอลเลคชันใหม่อะไรเปิดตัวให้ทุกท่านนะคะได้ชมกันบ้างไหมคะท่านผู้บริหารเชิญเลยค่ะ
ค่ะปีนี้แม็กยีนมีตัว Gold Selvedge ก็คือแบรนด์ยีนที่พรีเมียมนะคะ
ค่ะ
เป็น selvage ก็คือปกติจะริมแดงวันนี้เราริมทอง ที่พี่อนันดาใส่อยู่
ค่ะ
ยืนนิดนึงได้ไหม
ต้อง
ขอดู fit check พี่อนันดาได้ไหมคะ
ต้องโชว์ป่ะ
โชว์ได้เลย
โชว์
ครับผม
ค่ะ
อ่ะแล้วก็หันหลังนิดนึงก็คือเรามีตัว
อ่า
craft ตัวเสือนะคะ ก็อันนี้เป็นทั้งเซตเป็น limited edition ก็มีมา launch exclusive ที่งานนี้
ค่ะรับเซตนี้ใส่ถุงได้เลยค่ะเอาไปโอเค
ค่ะ ได้เลยเชิญค่ะเชิญที่บูธเลยนะคะ
นะคะ
แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นเพิ่ง launch มาก็คือ Jeans All Gen ก็คือเราบอกว่าแม็กยีนเนี่ยตอบโจทย์ทุกวัยนะคะ ทุก gen ก็คือเห็นได้ที่น้องอแมนด้าใส่กับที่น้องก้าวใส่เหมือนกัน
ค่ะ สวยมาก
ค่ะ
นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากคอลเลกชันต่างๆที่เรามาเปิดตัวในงานแล้วเรามีโปรโมชั่นอะไรมาดึงดูดทุกคนบ้างคะครั้งนี้
วันนี้เราลด 30% เลยนะคะ ตั้งแต่ชิ้นที่ 1 เชิญที่บูธได้เลย
ค่ะลดทันทีไม่ต้องเป็นชิ้นที่2ต่อที่ 3 อะไรเลย
ลดทันที ไม่ต้องไม่ต้องชิ้นแรกรับไปเลยค่ะ 30%
ลดให้เลย 30% นะคะก็สามารถตามไปช็อปได้ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะแต่ขอดู
ค่ะ ใช่
fit check คุณก้าวหน่อยได้ไหมคะโอ้ตายแล้วนะคะ